ท่านผู้ชม กรุแตกคือพอเราพูดถึงว่ากรุแตกเนี่ยก็จะเจอพวกพระ
วัตถุมงคลทั้งหลาย
วัตถุมงคลอะไรเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือของเก่าจริงๆพาไปดูภาพกันหน่อยนี่คือกรุแตกที่วัดเสมาขอไปที่เสมาวัดท้ายน้ำหรือวัดเก่าหลวงพ่อเงินที่พิจิตรนะครับท่านผู้ชมคือพอยกเสมาเนี่ยพบพระเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินปี
ค่ะ
2500 อ่ะท่านผู้ชมนี่ ยกเสมาปั๊บ
ปื๊ด
ข้างล่าง
นี่ด้านล่างนี้นะคะ
เจอพระเหรียญเสมาหลวงพ่อเงิน ก็กี่ปีอ่ะ60 กว่าปีก่อน
โอ้โห
นะฮะแล้วก็มีพระมีคณะกรรมการวัดชาวบ้านเขาร่วมกันเป็นสักขีพยานในการเปิดเสมาในครั้งนี้เยอะเลยนะฮะ คือการยกเสมาในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าทางวัดต้องบูรณะโบสถ์หลังเก่าที่อายุเก่าแก่กว่า71 ปีนะฮะมีน้ำท่วมไงแล้วก็ต่อเนื่องมาหลายปีนะ ทำให้ไม่สามารถที่จะทำกิจของสงฆ์ได้อย่างสะดวกนะเพราะฉะนั้นก็สามารถร่วมบุญร่วมบูรณะพระอุโบสถเก่าแก่อายุ 71 ปีวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินได้เลยนะครับก็เป็นสะพานบุญนะฮะโอ้วันนี้งานบุญเยอะนิดนึงนะครับท่านผู้ชมฮะก็เป็นว่าเอาตามศรัทธาของท่านแล้วกัน
ค่ะ
ท่านศรัทธาเลื่อมใสที่ไหนอย่างไรนะท่านก็ตามศรัทธาจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมเราก็มีหน้าที่ที่จะบอกบุญกันต่อนะครับมีสกู๊ปวัดท้ายน้ำมาให้ได้ดูกันด้วยนะครับเชิญครับ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรได้มีงานตอกเสาเข็มเอกเพื่อการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถเพื่อให้พี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญเพราะวัดท้ายน้ำนั้นเป็นวัดเก่าของหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินนั้นอยู่ที่วัดท้ายน้ำนี้ประมาณ35 ปีที่พระเดชพระคุณท่านได้มาเป็นเจ้าอาวาสท่านมาอยู่ที่นี่ท่านได้ก่อสร้างอุโบสถหนึ่งหลังแล้วก็ได้สร้างหอระฆังได้สร้างถาวรวัตถุก็คือกุฏิแล้วก็หอสวดมนต์ที่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเงินได้สร้างเข้าไว้สิ่งที่หลงเหลืออยู่ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ดูแลก็มีบาตรมีมีดหมอที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินได้ใช้เจียกยาบ้างได้ใช้บิณฑบาตบ้างวัดท้ายน้ำนี้เป็นวัดที่หลวงพ่อเงินได้ก่อร่างสร้างขึ้นมาแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีที่ทางวัดโดยอาตมาพร้อมด้วยคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทั่วไป ได้มาร่วมกันดำเนินงานในการที่จะตอกเสาเข็มเอกเพื่อให้พี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพเสาโบสถ์บ้างเป็นเจ้าภาพหน้าต่างบ้างเป็นเจ้าภาพบานประตูบ้างอุโบสถหลังนี้สร้างเมื่อปี 2495 เพราะบริเวณที่วัดท้ายน้ำนี้เป็นสถานที่น้ำท่วมจึงทำให้อุโบสถหลังนี้ชำรุดไปมากมายเพราะข้างบนนั้นเป็นเครื่องไม้ไม่ใช่ปูนเพราะฉะนั้นก็จึงขอเชิญชวนพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถณวัดท้ายน้ำนี้ก็ขอเชิญร่วมอนุโมทนาได้ท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาร่วมอนุโมทนาก็มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเงินที่จะให้ญาติโยมได้ไปเช่าบูชากันเพื่อนำปัจจัยต่างๆเหล่านั้นมาบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถนี้ให้แล้วเสร็จสืบไปก็ขอเจริญพรณที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ขอเจริญพร
สวัสดีค่ะ ดิฉันลุงวิการอมรบุญยสิทธิ์ทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ของวัดท้ายน้ำมาเนิ่นนานแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันดีที่ทางวัดท้ายน้ำของเราได้ลงเสาเข็มเอกเพื่อที่จะบูรณะอุโบสถหลังใหม่ ดิฉันขอเรียนเชิญพี่น้องให้มาช่วยกันร่วมบูรณะอุโบสถหลังใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้อุโบสถหลังเก่า ถ้าเราจะทำจิตของสงฆ์ก็ไม่สะดวกเท่าที่ควรค่ะ เราถึงอยากบูรณะอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมา เวลาฝนตกน้ำก็จะท่วมแล้วก็หลังคารั่วทำจิตของสงฆ์ไม่สะดวกค่ะ การที่เราจะสร้างโบสถ์หรือว่าบูรณะอุโบสถ ไม่ใช่ว่าเราจะได้แบบปี2ปีเราทำอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ อยู่เป็นร้อยๆปีค่ะ บุญใหญ่ครั้งนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนด้วยนะคะ ถ้าท่านใดมาแล้วเราจะมีวัตถุมงคลที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสมทบทุนบูรณะอุโบสถหลังใหม่ของวัดท้ายน้ำซึ่งจะมีรุ่น 215 ปีชาตกาล และก็รุ่นร่วมสร้างอุโบสถ แล้วก็มีเหรียญจอบรุ่นสร้างอุโบสถเหมือนกัน และมีอีกหลายๆรุ่น ซึ่งทางวัดได้จัดทำให้พี่น้องได้มาร่วมเช่าบูชา เพื่อที่จะได้ทุนตรงนี้มาร่วมบูรณะอุโบสถหลังใหม่ของวัดท้ายน้ำทุกๆรุ่นที่เราสร้างขึ้นมาจะมีจำนวนจำกัด ถ้าเราจำหน่ายหมดไปแล้วก็คือหมดนะคะก็อยากให้พี่น้องเข้ามาร่วมทำบุญ เพื่อจะได้มีทุนในการบูรณะอุโบสถในครั้งนี้ค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญพี่น้องที่มีจิตศรัทธาให้มาร่วมทำบุญ มาร่วมกันสร้างบูรณะอุโบสถหลังใหม่ในครั้งนี้ และมากราบไหว้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และก็มากราบไหว้หลวงพ่อเงินองค์ใหญ่ที่สุดที่วัดท้ายน้ำตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตรในครั้งนี้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ